สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ ซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่สี่ สาม ห้านะคะเน้นไปที่สี่ อ่าในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจหนึ่งห้าสองล่างหกเก้านะคะวิ่งรูดที่ห้าแอดมานะคะวิ่งรูดที่ห้ามาใครนำห้าไปเป็นแนวทางก็จะได้ห้าสองนะคะในรูดที่ห้า ล่างหกเก้าแอดหลุดไปในรอบปกตินะคะเจ็ดหกสามล่างสามเจ็ด วิ่งรูดที่สามมาสามมาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับในรอบพิเศษ อ่าในรอบปกตินะคะสี่ แปด ห้าล่างสามหกมาวิ่งรูดที่สามมาวิ่งรูดที่ห้านะคะสี่มาหลักร้อยเนาะวันนี้ อ่าในรอบ วี ไอ พี นะคะแปดศูนย์สาม วิ่งรูดที่สามมาอีกนะคะแอดมีสามศูนย์ดูไปเน้นที่สามสี่มาสามศูนย์ศูนย์สามนะคะ ล่างห้าเจ็ดนะคะวิ่งรูดที่ห้ามา ใส่วิ่งใส่รูดนะคะปังมากเลยเนาะ ตัวเจาะแอดมาคู่เดียวนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะแนวทางการคำนวณสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะแอดฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะตามต่อกันของวันที่สามนะคะเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันนะคะ อ่าเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องจ๋าแอดก็ ทำแนวทางมาแบ่งปันกว่าจะได้แต่ละสูตรนะคะ ขอแค่คนละไลค์นะคะ อ่ะมา ชุดโค้งสุดท้ายก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเด่นกันก่อนเนาะเด่นสามตัวนะคะเด่นวิ่งรูดในสามตัวที่แอดให้ไปในรอบนี้นะคะ อ่ะมาแอดให้ดิ่นไปที่แปด หก แล้วก็หนึ่งเด่นวิ่งรูดทั้งสามตัวนะคะหรือว่าใครจะจับวินนะคะ อ่ะแอดเน้นไปที่แปดนะสี่น้อยเหมือนกันนะคะพี่พี่จ๋าลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยนะคะ แปดมีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับแปดนะคะแอดให้ไปที่อ่า แปดห้า แปดหกนะคะ หกสอง หกสี่ สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะมาทีนี้ดูตัวที่แอด เน้นนะคะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบอย่าลืมไปกลับเด้อพี่ๆจ๋าแนวทางนะคะแอดพยายามคัดให้นิดน้อยตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือในในสี่น้อยเลยนะ อ่าสำหรับแปดนะคะแอดเน้นไปที่แปดหก ใครไม่ชอบแปดหกกลับหัวเป็นแปดเก้านะคะ หกสองใครไม่ชอบหกกลับหัวเป็นเก้าเด้อพี่ๆจ๋า สองหนึ่งนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ